สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิ คนรูปบลอหน้าตาบดีแต่ว่าจิตใจงามนะครับ หนึ่งนาทีมีสาระกับอ้ายวีระคนชัยภูมิ มาพบมาเจอกันคือเก่าครับ นี่คือต้นสมุนไพรอีกต้นหนึ่ง ที่ดีมีประโยชน์นะครับ สำหรับสมุนไพรต้นนี้มีชื่อเรียกว่าต้นเขียประสงค์ ต้นราก ประสงค์ต้นไถสงนะครับ แล้วแต่บางพื้นที่จะเรียกกันนะครับ สรรพคุณประโยชน์ของเขาเนี่ย เป็นจังใด แบบใดมาฟังกับ อ้ายวีระคนชัยภูมิเลยนะครับ สำหรับยางของ ต้นเขียไทสงนะครับเดี๋ยวผมสิเด็ดเดี๋ยวเบิ้งนะครับเด้อ นี่นะครับยางน้ำของเขาเป็นสีขาวนี่นะครับ น้ำนมสีขาวลักษณะนี้นะครับ เราสามารถเอาไปใส่แผลสด มีดบาดของมีคมบาด บ่ว่าสิเป็นไม้ซิมแทง แผลจากของมีคมต่างๆนะครับเอาน้ำยางของเคียไทสงนี่นะครับ ไปแปะไปใส่ บ่โดนนะครับ แผลกะสิ อ่าเสา กะสิหายไปนะครับ และเขายังสามารถ ผู้ใดที่เป็นขี้ หิดขี้หูดนะครับ คนแต่ก่อน เพิ่นสิเปลี่ยนเด้ท่านผู้ชม เป็นขี้หิดขี้หูดเนี่ย เป็นโรคที่สังคมรังเกียจนะครับ แต่อย่าไปรังเกียจเพิ่นเด้อ บางคนเฮาเกิดมามันบ่คือกันเนาะทุกคนเนาะ อย่าไปรังเกียจเขานะครับอย่าไปเลี้ยงเกียจกัน ญาติผู้ใดเป็นพี่น้องผู้ใดเป็นน่ะเฝ้าหายางไถสงนี่เด้อไปใส่ให้เพิ่น ใส่มือนึงเนี่ยประมาณจากสี่ห้าเที่ยก็ใส่ไปเลยนะครับ สามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งใส่ไปเลย และใส่ไปจากอาทิตย์นึงเนี่ย ขี้หิดขี้หูดนี่กะสีจางหายและกะสีหลุดไปนะครับ ลองเฮ็ดเบิ่งนะครับเด้อ บ่เสียหลายครับเป็นภูมิปัญญา ของชาวบ้านของท้องถิ่น ของพ่อของแม่ของปู่ย่าตายายมาแต่โบราณโบราณนะครับ สำหรับ ต้นเขียประสงค์รากไทสงนะครับ และประโยชน์สรรพคุณของเขาดินไหนมองนี้ท่านผู้ชมนี่ครับ เบื้องสำหรับเขียนี่อู้แก่แล้วนะครับเนี่ย แก่แล้วอายุเขาหลายเติบแล้วนะครับ รากของเขานี่นะครับที่อยู่ใต้ดินเนี่ย ให้เฮาขุดขุดเอารากของเขียไทสงนี่นะครับ แล้วกะมาล้างน้ำให้สะอาด นำมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆแล้วก็เอาไปตากแดดให้แห้งนะครับ ตากแดดให้แห้ง แล้วก็นำมาดองดีกี มาดองดีกี ดอง สี่สิบห้าวันนะครับ ดองสี่สิบห้าวันถึงจะดีนะครับ แล้วก็เอามาดื่มกิน เช้าเป๊ก เย็นเป๊ก จะช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพท่านชาย ได้เป็นอย่างดีนะครับสำหรับพ่อบ้าน ที่บ่คอยจะ ทำการบ้านลองเอาไปเฮ็ดไปกินไปทานเบิ่งนะครับ และรากเคี้ยไทสงนี่นะครับ ยังสามารถเอาไปเข้ากับตัวยาอื่นๆได้อีกนะครับ บ่ว่าสิเป็น รากผักโหม รากตำลึง รากอบเชย ถ้าได้สามสี่อย่างนี่มารวมกันมาใส่กันนี่ โอ้ย สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดของสมุนไพร บำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เสริมสมรรถภาพท่านชายได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ ทำงานบ่เหน็ดบ่เหนื่อย และก็ทำการบ้าน แม่บ้านเราก็สิชอบใจ เออ ลองเบิงลองเฮ็ดเบิงฐานเบิงเด้อ เพื่อมันดีเด้ อืมเอาสำหรับสาระดีๆ ความรู้ดีๆ ที่ อ้ายวีระคนชัยภูมิเอามาฝากมาตอนนี้ก็หวังว่าคงสิได้ความรู้บ่หน่อยก็หลายเนาะครับเนาะ เอาสำหรับคลิปนี้ก็ สิขอจบลงเพียงเท่านี้ก่อนเด้อจังใดก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดรูปหัวใจให้อ้ายวีระนำเด้อ หรือถ้าว่าคลิปของอ้ายวีระดีอย่าลืม กดแชร์นะครับ กดแชร์เพื่อเป็นวิทยาทานให้ผู้อื่น ได้เบิ่งได้ชมนำกันนะครับ อ้ายวีระคนชัยภูมิ สวัสดีครับผม